สวัสดีครับ ผมเจมส์ Red Hat Runner วิธีคิดหรือ mind set สำหรับการออกไปวิ่งยาวนั้นควรจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อย่างที่เพื่อนๆนักวิ่งทราบกันนะครับว่า วันที่เราออกไปวิ่งยาวหรือ long run เนี่ย มันจะเป็นการฝึกซ้อมการวิ่งระยะทางไกลตั้งแต่ สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไปไปจนถึง สามสิบ กิโลเมตร สี่สิบ กิโลเมตร ไปจนถึง ห้าสิบ กิโล หรือในระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร นั่นก็คืออัลตร้ามาราธอนเนี่ย เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ตรงกันบ้างไหมครับว่าในวันที่เพื่อนๆออกไปวิ่งยาวกันเนี่ย เคยมีไหมครับ ประสบพบเจอประสบการณ์ตรงอย่างผมเนี่ย ผมมักจะจะต้องต่อสู้กับสภาพจิตใจของตัวเองในวันที่ผมออกไปวิ่งยาว ในวันที่ผมต้องวิ่ง ยี่สิบ กิโลมั่ง ยี่สิบสาม กิโล ยี่สิบห้า กิโล แม้กระทั่ง สามสิบ กิโลเมตร ที่ผมวิ่งผ่านไปล่าครั้งล่าสุดเนี่ยครับ แต่ก่อนหน้านั้นเคยตั้งเป้าไว้ครับว่าวิ่ง ยี่สิบ กิโล พอวันที่ผมออกไปวิ่ง ผมวิ่งได้ยี่สิบ ผมวิ่งได้ สิบสาม กิโลเมตร อีก เจ็ด กิโลครับ จะถึง ยี่สิบ กิโล ในวันนั้น ในวันที่ผมยังต้องต่อสู้กับความคิดของตัวเองว่า โอ้ อีกต้อง เจ็ด กิโลเว้ย เมื่อไหร่มันจะถึงวะ เมื่อไหร่มันจะถึงเป้าหมาย ยี่สิบ กิโล จะออกมาวิ่งทำไม จะออกมาเหนื่อยแบบนี้เพื่ออะไร หยุดเถอะ อย่าวิ่งเลย พอเถอะ แล้วเดินกลับบ้านไปซะ นั่นมา มาจนถึงวันที่ผมเริ่มคิดแล้วว่า ผมจะต้องจัดการกับ mind set แบบนี้ ผมจะต้องจัดการกับความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ที่ว่า เอ๊ะ มันจะต้องมีวิธีในการแก้ปัญหาสิ ว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะจูงใจตัวเอง และทำให้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าการวิ่งยาวในแต่ละครั้งในแต่ละสัปดาห์เนี่ย มันทำให้ผมสนุก มันทำให้ผมมีกำลังใจในการที่จะวิ่งให้ถึงระยะทางที่ผมกำหนดไว้ด้วยตัวของผมเองครับ เพื่อนๆนึกถึงนะครับ ผมยกตัวอย่างระยะทางวิ่งยาว ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ยี่สิบ กิโลเมตร ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งเป็นเซตได้ เซตละ ห้า กิโล มันจะเท่ากับ สี่ เซต ถูกไหมครับ เพื่อนๆนึกถึงภาพสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แบ่งเป็น สี่ ส่วน ส่วนละ ห้า กิโลเมตร ผมจะใช้วิธีคิดแบบนี้ครับว่า เอ้ย วันนี้เราออกมาวิ่ง ยี่สิบ กิโลนะ ยี่สิบ กิโลนี้ เราจะมีการวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบ กิโล มีห้าเซต มี สี่ เซตนะครับ มี สี่ เซต นั่นก็คือ เซตละ ห้า กิโล สี่ เซต เท่ากับ ห้า คูณ สี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบ กิโลเมตร ผมก็ใช้วิธีคิดแบบนี้ครับว่า อ่ะ งั้นแบ่งเป็น สี่ เซตนะ เซตละ ห้า กิโล สี่ เซตเท่ากับ ยี่สิบ กิโล วิ่งวัน วิ่งเซตละ ห้า กิโลครับ อ่ะ เริ่มไปละ เซตนี้นะ ห้า กิโลนะ อีก สาม กิโลนะ อีก สอง กิโลนะ ก็จะครบ ห้า กิโลเท่ากับ หนึ่ง เซต ถูกไหมครับ พอผมจะวิ่งเซตที่สอง นั่นก็คือ ห้า กิโลที่สองเนี่ย ผมก็คิด ผมก็จะใช้วิธีคิดเหมือนเดิมครับว่า วิ่งต่อไปนะ เนี่ย จะขึ้นกิโลที่หนึ่งแล้วนะ เนี่ย จะขึ้นกิโลที่สามแล้วนะ จะขึ้นกิโลที่สี่แล้วนะ อีกหนึ่งกิโลแล้วนะ จะครบแล้ว จะครบ จะครบห้ากิโลแล้วนะ สุดท้าย เซตที่สองก็ครบไปครับ นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆวิ่งไปแล้วสิบกิโล และอีกสองเซตที่เหลืออีกสิบกิโล สิบกิโลเมตรสุดท้ายที่เหลือเพื่อนๆก็คิดแบบนี้ครับ คิดว่าเออวิ่งอีกห้ากิโลเซตที่สามนะ แล้วก็วิ่งอีกห้ากิโลอีกเซตสุดท้ายก็จะครบยี่สิบกิโลพอดีเลย ซึ่งผมมองว่ามัน มันคือวิธีการจูงใจทำให้เรารู้สึกว่าเป้าหมายเราไม่ใหญ่มากครับ เพราะว่าถ้าเรามองเป้าหมายที่ใหญ่จนเกินไป เราจะรู้สึกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าอาทิตย์นี้ฉันจะวิ่งยี่สิบกิโลนะ อาทิตย์นี้ฉันจะวิ่งสามสิบกิโลนะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า โอ้ เป้าหมายนี้มันใหญ่มาก แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าอุปสรรคเนี่ยเราไม่อยากจะ เราจะไม่มีกำลังใจที่อยากจะไปวิ่งอะครับ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะยก ยกเลิกการฝึกซ้อมวิ่งยาวที่เราวางระยะทางนี้ไว้เนี่ยกลางคันได้ง่ายๆ ถูกไหมครับ นั่นคือประสบการณ์และวิธีคิดของผมครับ ที่ผมใช้ในวันที่ผมออกไปวิ่งยาวใน ในทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อนๆ นั่นคือเคล็ดลับที่ผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเคล็ดลับหรือมี mindset หรือวิธีคิดในการที่จะออกไปวิ่งยาวเนี่ยแต่ละสัปดาห์ด้วยวิธีไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับกับผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แชร์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย และมีอะไรมีคำติชมตรงไหน มีข้อที่อยากจะให้ผมปรับปรุงช่องให้มีความน่าสนใจมากขึ้นยังไง เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ทุกความเห็นของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ผมจะเข้าไปอ่าน ผมจะเข้าไปตอบ ในทุกๆความเห็นของเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอฝากช่อง Red Hat Runner ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมเจมส์ Red Hat Runner ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ